สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นนิเคอิ VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 10 มิถุนายน 2565 นะคะ ก่อนคำนวณค่ะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ 9 มิถุนายนก่อนนะคะ พี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ 9 มิถุนายนนะคะ พี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้า 1 และ 0 นะคะ เด่นรอบบ่าย 7 และ 6 นะคะ พี่น้องคะ บนมา 7 1 6 ล่าง 38 นะคะ พี่น้องถ้าวันไหนเข้าง่ายนะคะ ก็เข้าง่ายเนาะพี่น้องเนาะ16 นะคะ เข้าคู่ 16 นะคะ รอบบ่ายจะให้ 7 และ 6 นะคะ บนมา 0 4 9 ล่าง 5 6 นะคะ พี่น้องเข้า 6 นะคะ แต่ว่า 6 5 5 6 ใจไม่ได้จับให้เนาะพี่น้องเนาะวันนี้มา 1 คู่นะคะ คู่ที่ใจเน้นให้ก็ได้เข้า 16 นะคะ พี่น้องส่วน 56 ไม่ได้จับนะคะ ค่ะมาต่อวันที่ 10 มิถุนายนนะคะ 10 มิถุนายนนะคะ ใจก็จะเอาผลการออกรางวัล 9 มิถุนามาคำนวณเหมือนเดิม แต่ไม่ได้คำนวณให้ดูนะคะ พี่น้องคะ เด่นรอบเช้านะคะ อยู่ที่ 4 และ 3 นะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ 4 1 ค่ะ 4 7 4 6 4 3 4 8 4 9 ค่ะ 3 นะคะ พี่น้องค่ะ 32 ค่ะ 37 36 31 38 35 นะคะ ต่อรอบบ่ายค่ะ รอบบ่ายนะคะ เด่นอยู่ที่ 3 และ 2 นะคะ พี่น้องคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ 3 ค่ะ 34 ค่ะ 30 39 35 36 37ค่ะ2นะคะพี่น้องคะ24ค่ะ25 23 26 29นะคะพี่น้องคะ มาจับคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคะใจจะจับคู่ตัวเด่นให้นะคะ4นะคะพี่น้อง47ค่ะบางวันก็เข้าง่ายนะคะพี่น้อง จับคู่ตามตัวเด่นก็เข้านะคะ43 332ค่ะ ไปกับทุกตัวนะคะพี่น้องคะ3นะคะ34ค่ะ34 43นะคะพี่น้อง2นะคะ24ค่ะ23ขออนุญาตจับ33อีกหนึ่งคู่นะคะพี่น้องคะ33นะคะเพื่อมาเนาะพี่น้องเนาะ ไม่มาก็ แล้วไปนะคะเพื่อมาค่ะพี่น้องค่ะกันพลาดนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับหวยหุ้นนิเคอิ VIP วันที่10มิถุนายน2565นะคะ สำหรับ FC ท่านไหนนะคะที่ชอบวิ่งรูดนะคะตัวเลข4ตัวนี้นะคะ3ตัวนะคะพี่น้อง432นะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคๆมันๆค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ